สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนหน้านี้ผู้อ่านมีโอกาสได้ย้อนกลับไปดู รายการเลขอวดกรรม ตอนของคุณวินัยไกรบุตร เป็นเรื่องราวตอนเด็กๆ ที่คุณวินัยไกรบุตร ชอบฆ่าสัตว์ ยิงนก ตกปลา เพื่อความสนุกตามประสาเด็กคนหนึ่ง ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคล้ายคลึงกับเรื่องราวของพระติสสะ วันนี้จึงขอนำเสนอเรื่องราว ตายไม่สูญแล้วไปไหน ตอนที่ 20 บุพกรรมของพระติสสะ ในสมัยพระพุทธกัสสปะ ท่านติสสะเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์เป็นประจำ คือชอบยิงนกแล้วก็มาแกงขายบ้าง ขายเป็นบ้าง ขายตายบ้าง ถ้าวันไหนได้นกมามาก ขายวันนั้นไม่หมด ก็หักแข้ง หักขา หักกระดูกปีก เกรงว่านกจะบินหนีไป เอาไว้ขายสดๆในวันพรุ่งนี้ ท่านทำอย่างนี้มาตลอดกาล คำว่าบุญกุศลไม่เคยทำ ต่อมาวันหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะไปหานกในตอนเช้า บังเอิญวันนั้น พระอรหันต์มาบิณฑบาตองค์เดียว ท่านเองก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอรหันต์ ก็คิดในใจว่าในชีวิตของเราทั้งชีวิต ขึ้นชื่อว่าการทำความดีที่จะทำบุญกุศล ไม่เคยมีในเรา เรามีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกวัน วันนี้ขอทำบุญตอนเช้า เมื่อเห็นพระเดินมาก็ออกไปรับบาตร กล่าวนิมนต์ แล้วนำพระเข้าบ้าน สั่งแม่บ้านแกงนกที่มีอยู่ ให้แกงอย่างดีที่สุด เมื่อแกงเสร็จก็นำมาใส่บาตรพระ พระท่านก็ให้พรแล้วก็กลับ หลังจากนั้นมาท่านก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตลอด เป็นอันว่าในชีวิตของท่านทำบุญครั้งเดียวในชีวิต แต่บังเอิญทำบุญกับพระอรหันต์ซึ่งมีอานิสงส์มาก แต่ไม่เท่าสังฆทาน ก่อนที่ท่านจะตายก็นึกถึงการทำบุญ ตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ครั้นหมดบุญวาสนาบารมี ในสมัยสมเด็จองค์ปัจจุบัน ท่านก็กลับมาเกิดเป็นคน อาศัยที่เคยทำบุญทำกุศลมาแล้ว ครั้งเดียวในชีวิต คือถวายสังฆทานกับพระอรหันต์ จึงไปพบพระพุทธเจ้า เขามีความเลื่อมใส ตั้งใจฟังเทศน์ เมื่อฟังเทศน์จบก็มีจิตใจเลื่อมใส อยากจะบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงเห็นวิสัยว่าเขาจะเป็นพระอรหันต์ได้ จึงอนุญาตให้บวช เมื่อบวชเข้าแล้วก็เจริญญาณสมบัติ แต่ว่ายังไม่ได้ฌานโลกี ท่านก็เกิดอาการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นในร่างกาย ตามตัวมีการผุพองเป็นเม็ดเล็กๆ ตลอดทั้งตัว ต่อไปการผุพองเม็ดเล็กๆก็โตขึ้นจนกระทั่งเท่าผลส้ม ในที่สุดก็แตก มีน้ำเหลืองรอบตัว กระดูกต่างๆในร่างกายก็หัก มีทุกขเวทนามาก พระที่พยาบาลอยู่เห็นเข้า ทนไม่ไหวจึงทิ้ง เพราะท่านขยับตัวไม่ได้ ยังไงก็ต้องตายกันแน่แล้ว คืนวันนั้น องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ว่า วันพรุ่งนี้จะมีใครได้บรรลุมรรคผลบ้าง ก็ทรงทราบว่า พระติสสะเวลานี้ป่วยหนัก และการตายของเธอจะเข้ามาถึงในวันพรุ่งนี้ ถ้าเราไปสงเคราะห์เธอ เธอจะได้เป็นพระอรหันต์พร้อมกับนิพพาน ฉะนั้นในตอนเช้า พอฉันข้าวเสร็จเรียบร้อย พระพุทธเจ้าจึงเสด็จออกจากพระมหาวิหาร เดินเรื่อยๆไป ไม่บอกใคร เมื่อบรรดาพระทั้งหลาย เห็นพระพุทธเจ้าเดินก็เดินตาม พอไปถึงกุฏิของพระติสสะ พระองค์ก็แวะเข้าไป เห็นน้ำเหลืองไหลเกลอะเปื้อนผ้า ก็ทรงเปลื้องผ้าทั้งหมด เพราะจะเอาไปต้มน้ำร้อน พระทั้งหลายก็รับอาสาว่าการต้มน้ำเหลืองทั้งหมดเป็นหน้าที่ของข้าพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เอาผ้ามาชุบน้ำอุ่นๆ เช็ดร่างกายพระติสสะจนกระทั่งน้ำเหลืองแห้ง ร่างกายก็มีอาการปลอดโปร่ง ผ้าที่เอาไปต้มน้ำก็แห้งพอดี พระพุทธเจ้าก็สั่งให้นุ่งผ้าให้พระติสสะ พระก็ห่มให้ แล้วพระองค์ก็ยืนอยู่ข้างๆ บอกว่า ติสสะ ร่างกายนี้อีกไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปราดแล้ว ร่างกายนี้ก็ต้องถูกทอดทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ หมายความว่าจิตใจจะพ้นไปจากร่างกายแล้ว ร่างกายของเราก็ต้องตาย เมื่อตายแล้ว ร่างกายของเราก็ไร้ประโยชน์ เป็นของที่ชาวบ้านเขาจะทอดทิ้ง เขาไม่ต้องการ สู้ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ก็ไม่ได้ พระติสสะฟังเพียงเท่านี้ อานิสงส์ที่เคยถวายสังฆทาน กับพระอรหันต์เพียงครั้งเดียวในชีวิต ก็เป็นพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทาญาณทันที และก็นิพพานทันทีในวันนั้น หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงสั่งให้พระสงฆ์ทำฌาปนกิจศพ คือเผาศพ แล้วก็ให้ทำสถูป หมายความว่าพูนดินขึ้นมา คล้ายๆกับบาตรคว่ำเป็นโคกพูนไว้ เอากระดูกไว้ในนั้น บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงเข้ามากราบทูลถามว่า เวลานี้พระติสสะตายไปแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระติสสะตายจากความเป็นคนไปนิพพานแล้ว พระทั้งหลายจึงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า อยากจะทราบว่าพระติสสะเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ พระองค์ก็ตรัสว่าพระติสสะเป็นพระอรหันต์เมื่อเราพูดจบ บรรดาพระทั้งหลายก็เลยถามว่าพระติสสะทำบุญอะไรไว้จึงเป็นพระอรหันต์ง่าย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าในสมัยสมเด็จพระกัสสปะ พระติสสะทำแต่บาปอย่างเดียวไม่เคยทำบุญ หมายถึงทำบุญอย่างชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่ไม่เคยทำ มีหน้าที่ยิงนก ดักนก เอามาขายแก่ชาวบ้าน ถ้าวันไหนนกเหลือมาก ตัวไหนมันใกล้จะตาย ก็ย่าง นกย่างขายได้ราคาถูกกว่านกเป็นๆ ถ้านกเป็นๆ มีมากเกินไป ก็เกรงว่านกจะบินหนี ก็หักกระดูกแข้งเสียบ้าง หักกระดูกปีกเสียบ้าง ผลอันนี้เป็นปัจจัยให้ท่านติสสะเมื่อบวชเข้ามาแล้ว จึงมีร่างกายเป็นตุ่มทั้งตัว และตุ่มนั้นค่อยๆโตมาทีละน้อย จนกระทั่งแตกเป็นน้ำเหลืองเยิ้ม และกระดูกร่างกายที่หักก็เพราะเคยหักกระดูกแข้ง กระดูกขา กระดูกปีกนก เพราะกฎของกรรมอย่างนี้มาสนอง แต่อาศัยที่พระติสสะได้ทำบุญกับพระอรหันต์เพียงครั้งเดียวในชีวิต เพราะอานิสงส์นี้เองทำให้พระติสสะเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ เมื่อตถาคตเทศจบ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความรู้สึกว่าการเกิดเป็นคนเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้ ถ้าเราจะเกิดไปอีกกี่ชาติ เราก็จะพบกับความทุกข์อย่างนี้อีก และคิดว่าการตายของเราคราวนี้เป็นการตายครั้งสุดท้าย ฉะนั้นทุกคนก่อนจะหลับให้คิดง่ายๆดังนี้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดี เป็นพรหมก็ดี ไม่มีสำหรับเราอีก การตายคราวนี้เราขอไปพระนิพพาน แล้วก็ภาวนาต่อสักเล็กน้อยว่า นิพพานัง สุขขัง นิพพานัง สุขขัง นิพพานัง สุขขัง ภาวนาอย่างนี้สัก3 ครั้งด้วยความเต็มใจ การทำอย่างนี้ได้ชื่อว่าเจริญพระกรรมฐานขั้นพระนิพพาน เวลาที่ท่านจะตาย บุญกุศลทั้งหลายที่ทำแล้วจะรวมตัวทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้มโนมยิทธิ คืออภิญญาและวิชาสามควบกัน ก่อนจะหลับ เมื่อศีรษะถึงหมอน เอาจิตใจไปตั้งไว้ที่พระนิพพาน ไปที่วิมานพระพุทธเจ้าก็ได้ หรือไปที่นิมานของเราก็ได้ ถ้าไปที่วิมานของเรา ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก็จะพบท่านทันที แล้วตัดสินใจว่าร่างกายนี้ตายเมื่อไหร่ ขอมาที่นี่เมื่อนั้น เพียงเท่านี้ แต่ต้องทำทุกวันนะ ตายเมื่อไหร่ ไปพระนิพพานเมื่อนั้น พระมหาวีระถาวโร วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ฝากทุกท่านติดตามรับฟังเรื่องราว ตายไม่สูญแล้วไปไหน ตอนต่อๆไป กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ